นะคะอ่ะพูดถึงรางวัลสติกเกอร์ของเราเองที่ได้ในวันนี้
ค่ะก็ได้เป็นรางวัลแบบเป็น Best Solo Artist ค่ะ เป็นสติกเกอร์เลยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนชอบสติกเกอร์เราขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่อิงทำเองก็เหมือนแบบ เอ๊ะแบบจะมีคนโหลดใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ปรากฏว่าก็ได้รางวัลก็ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะ
ออกแบบเองอะไรด้วย
อันไหนที่คนใช้เยอะสุด
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบบท่าเธออะไรที่เป็นท่าของเราแบบท่าแบบแก้มส้มท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบก็เด๋อๆตามสไตล์อิงเลยค่ะ
ภาษาก็
มีท่าดีใจด้วยนะมีท่าดีใจ
ใช่ถ้าเดี๋ยวนะก็มีก็จะเป็นแบบว่าแบบดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเพลงตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเหรอ หนุ่มๆละมั้งโหลดเยอะ
หนุ่มๆเออ
ไม่แน่ใจค่ะ
เออ <laughs>
อ่ะแต่
อ่ะจริงๆมันปลื้มใจยังไงไหมแบบเราทำแล้วแบบคนใช้เยอะขนาดนี้
ค่ะ ก็ปลื้มใจมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆเวลาเราจะโหลดสติกเกอร์เนาะเราก็จะโหลดตามความชอบของตัวเองอย่างตัวเราเองอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดาวน์โหลดแบบยายที่เราอยากใช้อะไรก็ไม่คิดว่าจะมีคนอยากใช้ที่เป็นหน้าเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ถามเรื่องพี่อเล็กค่ะ
อเล็กหน่อยให้รูป
อะฮะ
โอ
ค่ะ
สองรูปเป็นประเด็นใหญ่โตอะไรขนาดนั้น
เป็นประเด็นให้ญ่โตเลยค่ะ
หนูก็งงเหมือนกันค่ะ แล้วก็พี่อเล็กก็งงเหมือนกันค่ะก็
อะฮะ
ตอนนั้นเราไปถ่ายรายการกันค่ะ ชื่อรายการว่ากอดป่ากอดทะเล ก็เป็นแคมเปญของพี่อเล็กค่ะ แล้วก็พี่อเล็กเนี่ยลงรูปจริงๆไม่ได้ลงแค่อิงทุกๆเทปเนี่ยเขาก็จะลงกับพี่ก้องห้วยไร่พี่เกดแล้วก็มีน้องก้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงทุกๆเทป แต่ว่าปรากฏว่าหวยมาออกที่เราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นไหมคนแชร์เป็นหมื่นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคนกดโกรธพี่อเล็กประมาณ
อะฮะ
3-4 พันค่ะ
จริงๆแอบงงไหมเพราะแบบโดนจับคู่กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ตอนแรกงงมากๆค่ะ แต่ว่าพอมานั่งคิดถึงเหตุผลว่าจริงๆมันก็หลายๆคนอาจจะแบบรู้ว่าอิงโสด แล้วก็
อะฮะ
พี่อเล็กเนี่ยก็อาจจะแบบหลายๆคนไม่รู้ว่าพี่อเล็กมีแฟนใช่ก็เลยแบบทำให้เอ้ยทำไมอยู่ๆโคจรไปเจอกัน แล้วก็ลงรูปเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนลงคือเราไม่เคยมีกระแสแบบคู่จิ้นหรือว่าจะแบบอะไรกับใครอยู่แล้วอะลงกับพี่เป๊กซิลลงกับใครก็คือ
ไม่มีใครจับ
ทุกคนไม่มีใครเคยจิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าแปลกดีค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าทำอะไรก็อาจจะต้องคิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยเรื่องข่าวอ่ะ
จะลงภาพกับหนุ่ม ๆก็ต้องระวังเนาะ
อะไรนะคะอ๋อ
ได้คุยเรื่องข่าวกับพี่อะไรไหม
กับอเล็กไหมคะ
ค่ะ ก็ได้คุยค่ะ ก็พี่อเล็กเนี่ยพิมพ์มาบอกว่าเห็นหรือยังตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอ๋อเห็นแล้ว แต่ว่าก็ไม่กล้าไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่เขาเหมือนกัน เพราะว่าก็กลัวว่าแบบพี่เขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อเล็กก็ถามว่าแบบอิงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอิงโอเค เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันขำๆมากกว่า
จริงๆหลายคนก็เชียร์เหมือนกันนะ เรารู้สึกไงบ้างที่หลายคนเชียร์
หลายคนเชียร์ค่ะ ใช่แล้วก็จิ้นแบบลงเรือกันอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอิงก็บอกว่าแบบ
พายเรือออกทะเลไปแล้ว
ใช่อิงก็บอกว่าก็จริงๆก็ขอบคุณคนที่เชียร์เพราะว่าจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนหวังดี แล้วก็อยากให้เราเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อเล็กเขาก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็มีคนชอบเยอะแฟนคลับชอบเยอะ แล้วก็ภาพลักษณ์เขาเป็นคนที่แบบรักป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหลาย ๆ คนก็แบบเถียงไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบต้องให้นายพรานจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบหลาย ๆ คนก็แบบคุยกันก็ตลกดีค่ะเวลาอ่าน
กลัวตัวจริงเขาจะแบบ อันนี้ไหมคะ เข้าใจผิดไหมคะ
เข้าใจผิด
หมายถึงแฟนพี่อเล็กใช่ไหม
ใช
แฟนพี่อ
คะ
่
เล็ก
ก็อิงก็แอบฝากไปขอโทษเหมือนกันค่ะว่า
อา
ขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะไรพี่บอกโอ้ยชิลมากอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าดราม่าน้องอิงอะไรอย่างเงี้
อะฮะ
คือเรียกว่าหมดสิทธิ์แฟนคลับลุ้นไม่ขึ้น
ย ก็ไม่ขึ้นค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วเนาะแบบอิงก็แบบก็เป็นพี่ที่น่ารักค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาก็ดูแบบชิลๆจริงๆเหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แต่หนุ่มๆหลายคนก็มีการทวงอิงคืนจากอเล็กเหมือนกัน
ทวงอิงทวงคืนอิง
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะแต่ว่าวันนี้
<chuckles> อยากให้โสด
ใช่พอหลังจากเริ่มมีกระแสออกมาว่าเอ้ยไม่จริงนะทุกคนก็แบบโอเคให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีค่ะ
อาอะฮะ
ต้องทวงคืนไหมคะอิงค์วรันธรเนี่ย
ต้องทวงอิงคืนไหมอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ยังไม่ต้องค่ะยังไม่ต้อง
อะฮะ
ก็หลายๆคนแบบจะประท้วงจะอะไรอย่างงี้ก็แบบใจเย็นๆค่ะยังค่ะ
อะฮะ กลัวจะลำบากไหมครับว่า อนาคตเราจะมีหวานใจจริง ๆแล้วคนต้องมาประท้วงเราอีกว่า
มีแฟนยาก
อยากให้โสดเหมือน
หนุ่มๆไม่พอใจอะไรอย่าง
ทวง
เดิม
เงี้ย
คืน
ก็แอบคิดเหมือนกันแต่ว่าอิงเชื่อว่าแบบ เราก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าแบบมันก็จะมีเวลาที่เหมาะสมของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราไม่ได้รีบแต่ว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยอิงเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจค่ะใช่ไหมคะ
อันนี้แอบอ้อนไว้ก่อน
<chuckles> ออนไว้ก่อน <chuckles>
ใช่ไหมคะเข้าใจเนาะ ค่ะ
จริงๆแอบแบบกังวลพอไหมพอมีกระแสอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยแล้วในอนาคตมันจะยากไหมถ้าจะคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่กังวลนะคะอิงก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละจริงๆก็แบบเป็นคนปกติธรรมดาคนนึงแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แสดงออกว่าตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบคุยกับใครหรือเป็นเพื่อนกับใครก็คือเฮฮาตามคนปกติเลยก็ถ้าเกิดวันนึงแบบมีแฟนก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
ยืนยันว่าตอนนี้โสด
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอิงสุขภาพอิงเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
อะไรนะ
สุขภาพตอนนี้
อ๋อสุขภาพโอเคค่ะสุขภาพตอนนี้ก็ปกติแล้วหายเรียบร้อยค่ะ
ทำงานได้เหมือนเดิม
ทำงานได้เหมือนเดิมลุยงานเต็มที่ค่ะ
ต้องระวังอะไรอีกหน่อยไหมคะ
ช่วงนี้ยังค่ะก็อาจจะ check up เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องอื่นก็ปกติมากๆก็ แข็งแรงค่ะทานวิตามินซีบ่อยๆ <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะ